เออ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยอยู่กับผมฟรีโต๊ดคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มา cast เกม หรือแกล้งแฟนช่วยแฟนอะไรนั่นแหละ แต่วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าถ่าย vlog มั้ง vlog vlog สำหรับคนป่วยนะครับ ก็ถ้าทุกคนดูคลิปผมนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้คือผมเป็นเอ่อโควิดใช่ผมเป็นโควิดอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวชีวิตช่วงโควิดละกัน ที่จริงมันก็ไม่ใช่ชีวิตช่วงโควิดหรอก เพราะว่ามันเป็นชีวิตปกติของพี่อยู่แหละนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ประมาณสิบโมงกว่าๆกันแล้วเนาะ ก็อืมจะพูดยังไงดีวะสิบโมงกว่าๆก็คือปกติผมเป็นคนที่อัดคลิปสองทุ่มนะครับ ก็ก็สิบโมงกว่านี่คืออัดคลิปเสร็จมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ <laughs> วันนี้คืออัดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่หวานไม่รู้มีธุระอะไรนะครับ ก็วันนี้อัดบ่ายสามนี่เอง แต่ปกติพวกเราจะมาอัดประมาณสองทุ่มนะครับ ไม่ก็หกโมงเนาะ โอเค พอเราอัดคลิปเสร็จนะครับ ผมก็จะฟรีเลยครับ ฟรี ฟรีก็คือทำอะไรก็ได้ครับวันหนึ่งยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็จะมานั่งเลื่อน Netflix อะไรเงี้ยทุกคน นั่งเลื่อน Netflix นะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบนั่งดูแบบ YouTube อะไรเงี้ย นั่งดู YouTube แล้วก็เปิดเพลงฟังเลื่อนเฟซอะไรประมาณเนี้ยครับทุกคน ก็มานอนบนเตียงนี่เลยอ่ะ เออเตียงอ่ะเอาเตียงเน่าๆครับ อยู่คนเดียว ปกติผมก็ไม่นอนเตียงนี้หรอกครับ เพราะว่าผมชอบนอนกับย่ามากกว่าอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้อะครับ ผม ผมชอบนอนกับย่า ใช่ ชอบนอนกับย่ามาก ไม่สิ คือเราไม่อยากนอนคนเดียวอะ เราอยากอยู่ครอบครัว ไม่ใช่ลูกเหง่นะ อันนี้คือกักตัวโควิด คือนอนได้นะเว้ย นอนคนเดียวได้นะเว้ย นะครับ นี่คือคอมของกับผมเองนะครับ คอมของกับผมเอง ทุกคนอาจจะถามว่าผมทำงานยังไงครับ อ่า ทำงานนะครับ ก็มันจะมีกลุ่มอยู่กับผมก็มีกลุ่มอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกัน หมู่บ้านอย่างเงี้ย อันนี้คือจะเป็นกลุ่ม อ่า เดี๋ยวมันจะมีตารางคลิปก่อนนะ นี่เดี๋ยวให้ดูตารางคลิปก่อน <coughs> ขอไปครับทุกคน เป็นโควิดอยู่นะครับ วันจันทร์นะอัด challenge นะครับ ก็คือเวลาที่ผมอัดอ่ะ ผมก็จะมาบอกคนดูนะครับ ว่าวันจันทร์เราจะอัดอันนี้กัน มันจะเป็นกลุ่มที่มีคนอยู่กันนะครับ แบบทีมงานของผมเองนะครับ ก็คือเราคือผมจะเป็นคนที่เนี่ยครับ จะเป็นคนที่สั่งปกไว้ก่อนนะครับ นี่คือกลุ่มฝรั่งเนาะ คือฝรั่งสองคนนี้เป็นคนที่ทำปกให้ผมเองครับ คือผมลงทุนไปเยอะมากนะ ลงทุนไปแบบต่อเดือนนะ คือเราก็จะผมก็จะเขาเรียกว่าสั่งใช่ปะเราก็จะได้ปกมาแล้วก็มาคัดแยกว่ามันเป็นคือปกของอะไรนะครับ ในประมาณนี้ครับ อ่า มันเป็นปกของอะไรใช่ไหม จากนั้นเราก็จะจ้างพี่ดนนะครับ พี่ดนเป็นคนทำแมปนะครับ นี่ครับ ผมก็บอกสร้างสนามบินแห่งรถให้หน่อยอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็กำหนดและเวลาส่งงานอะไรเงี้ยครับนะ ดนก็จะเป็นคนสร้างแมปนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมลงทุนอะไรไปบ้างครับ ในเขาเรียกว่าต่อเดือนนะ ต่อเดือนคือผมลงทุนไปกับคนตัดต่อนะครับ ผมมีคนตัดต่อประมาณสี่คนนะครับ แต่ตัดอยู่สามคน ตอนนี้ตัดอยู่สามคนนะครับ แล้วก็ จะมีคนทำปก คนทำโมเดล คนทำ map นะครับ เดือนหนึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับเออรายได้ต้องเยอะมากๆใช่ไหมล่ะนะครับนะตอนนี้ผมก็จ้างเพชรเพิ่มมาเป็นคนเขียนบทหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ คือความขี้เกียจของผมอ่ะมันช่วยอะไรอย่างนึงนะเว้ยทุกคน คือมันทำให้น้องๆของผมอ่ะเขาเรียกว่ามีรายได้นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้โม้นะครับ คือผมขี้เกียจอ่ะแต่มันทำให้คนอื่นมีรายได้ ผมก็ผมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะ เออบางทีเราก็แบบเราก็ไม่ต้องทำเองอ่ะ เราทำให้แบบเพื่อนๆของเราแบบมีรายได้ได้นะพี่นะครับทุกคน ก็นะครับ ก็สมมุติเราตื่นนอนมาตอนเช้าใช่ไหมตื่นนอนมาตอนเช้าปุ๊บ คือผมเป็นคนที่ตื่นประมาณบ่ายสองนะแต่ช่วงนี้ผมคือต้นตื่นบ่ายสองคือผมนอนตีสี่เว้ยแต่ช่วงนี้ผมแค่สิบโมงผมก็ง่วงแล้วอ่ะเพราะผมไม่ค่อยมีอะไรทำนะผมก็แบบสมมติตื่นมาแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกผมก็อาบน้ำก็ขับรถไปนั่งบ้านป้าป้าของผมเอง ผมก็ไปหาน้องไปหาแมวอะไรเงี้ยครับ อันนี้บ้านนี่คือผมอยู่กับย่าสองคนนะ คือแบบทั้งวันคือไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลย แต่สองทุ่มมาสองทุ่มทุกคนจะต้องมาอัดคลิปนะครับผมนะ ก็ตามตารางงานแหละทุกคน Roblox จะอัดง่ายสุด Roblox จะอัดง่ายสุด เพราะว่ามันเป็นการเล่น parkour ใน map ไปประมาณนี้นะครับนะก็นี่มาถ่าย vlog ให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการทำงานต่างๆของพี่ฟรีโตสเผื่อใครอยากรู้ไง <laughs> ชีวิตยูทูบเบอร์ก็ประมาณนี้แหละครับ คือกว่าผมจะมีวันนี้ได้คือผมก็ต้องนั่งตัดคลิปเองนะ ต้องทำอะไรเองเลยประมาณเนี้ยเออ กว่าจะมีทีมงานตัดต่อกว่าจะมีอะไรนะครับ คือผมก็สร้างให้หลายๆคนทำคอนเทนต์เอาขึ้นมาก็ทำให้หลายคนดังนะครับทำให้น้องๆให้เพื่อนๆมีงานทำอะไรเงี้ยครับทุกคนนะผมก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับผมเอออนาคตเดี๋ยวมันจะมีบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือไม่มีอะไรทำเฉยๆก็คือแบบว่างอ่ะ ก็แบบก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือกำลังจะพิมพ์กำลังจะพิมพ์ถามทุกคนว่าต้องจ่ายแล้วเท่าไหร่ครับ คือผมไม่ใช่เป็นคนจ่ายเองนะครับ ไม่ผมไม่ใช่เป็นคนคำนวณราคาเองสิ ผมเป็นคนที่เอ่อเขียนนะครับว่านี่ราคาเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนสรุปมาว่าทุกคนทำอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วผมก็จะมานั่งคิดว่าราคาไหนที่เหมาะสมกับคุณภาพงานของเขาอะไรเงี้ยครับ ผมภูมิใจในทีมงานผมทุกคนนะ คือทีมงานของผมมีคุณภาพทุกคนนะครับ ผมก็แบ่งให้ช่องอื่นไปบ้างนะช่องพี่ดีอะไรเงี้ย คนทำโมเดลนะ คนทำโมเดลก็จะเห็นแบบโมเดลช่องพี่ดีกับช่องพี่นะมันก็จะแบบมีแอนิเมชันแอนิเมชันอะไรประมาณเนี้ยทุกคน มันก็จะไม่เหมือนช่องอื่นนะ เออ คงจะมีแค่ เค ไอ เค นะที่ทำได้ดีกว่าพวกเรานะครับ นอกนั้นเออก็แล้วก็เด็กละอ่อนนะครับ ส่วนแอนิเมชันช่องอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าช่องผมกับช่องพี่นนท์นี่คือแบบพวกแอนิเมชันนี่คือเฟี้ยวมากเลยนะอ่ะแล้วก็ขอฝากเฟซหน่อยละกัน มีเฟซมีเฟซนี่ติดตามได้ติดตามได้ เฟซจริงเป็นคนขี้แอคนะครับขี้แอคชิบหายเคยตามสองพันเจ็ด แล้วก็นะครับอย่าลืมติดตาม ไอ จี ได้มี ไอ จี ด้วยผมอยากให้ใน ไอ จี ติดตามเยอะๆอ่ะคือเห็นเน็ตไอดอลหลายคนที่แบบคนติดตามเยอะมากเผื่อใครแบบว่าอยากจะดูเงินเดือนอะไรเงี้ยนี่คือเงินเดือนของผมเองหนึ่งบาทเย้ หนึ่งบาท yes เค หนึ่งบาทอีกเหรอก็บ้าแหละก็เงินเดือนมันก็เปิดเผยได้นะคือผมสามารถเปิดเผยได้นะครับแต่แบบว่าผมไม่เปิดเผยดีกว่าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเปิดเผยให้ละกันหกหลักครับหกหลักผมได้หกหลักมาประมาณประมาณสองปีนะครับทุกคนผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับคือถ้าผมไม่มีทุกคนนี่คือผมไม่ไม่สามารถเงินเดือนขนาดนี้ได้นะครับผมบอกว่าเงินเดือนแบบนี้คือมันโคตรยากเลยเออคือยากมากๆนะครับผมว่าสองสามหมื่นสำหรับยูทูบเบอร์นี่แบบยากนะไอ้หกหลักนี่คือแบบยากมากๆนะครับคือผมต้องขอบคุณคนดูขอบคุณนักแสดงขอบคุณคนตัดต่อขอบคุณคนทำปกขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับเพราะว่าไม่รู้สิผมเป็นคนที่แบบอืมคือผมเป็นคนที่ขี้ลืมนะที่จริงอ่ะบางทีว่าใครช่วยเราผมก็ลืมนะแต่คือเนี่ยขอบคุณไว้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลืมอะไรเงี้ยเขาก็เสียใจนะคือจริงๆมันก็ผมก็นับเป็นบุญคุณแหละผมไม่เคยคิดว่าแบบมาตรงนี้ได้ด้วยตัวเองเลยมันก็มีคนอื่นช่วยนั่นแหละครับแนะนำอะไรเงี้ยครับนะผมว่าเราปิดคลิปดีกว่าคลิปสั้นๆทำไมมันยาวจังนี่นั่งเล่าชีวประวัติอยากรู้อะไรถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่า